กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมในช่องของ Story Movie และวันนี้ผมจะมาจัดอันดับของมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง How to Train Your Dragon แต่ผมเนี่ยต้องขอบอกกับคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับผมว่าการจัดอันดับของมังกรในคลิปนี้เนี่ยล้วนแล้วเป็นความคิดของผมแต่เพียงผู้เดียวนะฮะ ถ้าเกิดผมนั้นจัดอันดับมังกรไม่พอใจกับผู้ชมคนไหนก็ตาม ผมเนี่ยต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และส่วนต่อไปนั่นก็คือ ก่อนที่จะเข้าไปฟังเนื้อหาภายในคลิป ผมอยากจะให้คุณผู้ชมสละเวลาและแรงกายสักเล็กน้อย ช่วยกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่อง Story Movie นั่นเอง ส่วนใครที่ทำแล้ว เราก็เริ่มเข้าไปดูเนื้อหาภายในคลิปกันได้เลย เรามาเริ่มต้นกันอันดับที่ สิบ นั่นก็คือ Monstrous Nightmare หรือเจ้าพญาเพลิงพิฆาต ถือได้ว่าเป็นมังกรที่มีความสามารถในการใช้ไฟเป็นอย่างมาก แถมความดุร้ายนั้นก็ถือว่ายาก ถ้าไม่รู้วิธีที่จะทำให้มันสงบ อาจจะต้องใช้มากกว่า หนึ่ง คนในการที่จะกำราบมัน ท่าของมันที่ใช้บ่อยนั่นก็คือ Self Immolation Wing Blaze นั่นก็คือเป็นท่าที่มันนั้นใช้ไฟจุดลุกท่วมตัวนั่นเอง หรือเอาไว้ข่มขู่หรือว่าต่อสู้กับมังกรตัวอื่นๆ ตัวต่อมานั่นก็คืออันดับที่ เก้า Death Song หรือเสียงมรณะ เป็นมังกรที่มีความสามารถที่แปลกตรงที่มันนั้นไม่สามารถพ่นไฟได้ แต่มันกลับสามารถพ่นบางสิ่งที่เหนียว จนทำให้ศัตรูไม่สามารถขยับได้ ซึ่งท่าที่มันใช้บ่อยนั่นก็คือ Speeding Ember ที่มันจะสามารถพ่นสารเหนียวสีส้มที่เหมือนกับกาวทำให้ศัตรูที่โดนไม่สามารถขยับตัวได้แม้แต่ก้าวเดียว หรือศัตรูที่อยู่บนฟ้าก็สามารถร่วงได้ถ้าโดนสารเหนียวของมันเช่นกัน ซึ่งการที่มันจะแกะออกได้นั้น ต้องใช้ไฟที่มีความร้อนสูงถึงจะสลัดสารเหนียวออกมาได้ ตัวต่อมากับอันดับที่ แปด นั่นก็คือ Snow Rain หรืออสูรหิมะ เป็นมังกรสายพันธุ์เดียวที่มักชอบอาศัยอยู่ที่หนาวๆหรือที่มีอุณหภูมิติดลบ มันมีความสามารถในการมองผ่านรูปแบบอินฟราเรด นั่นก็คือมันสามารถมองเห็นจากอุณหภูมิความร้อนของร่างกายที่ปล่อยออกมา อีกทั้งยังเป็นมังกรที่ใช้ความสามารถในการขุดผ่านพื้นหิมะอันหนาวเหน็บได้อย่างสบายๆ และท่าที่มันใช้บ่อยที่สุดนั่นก็คือ Frost Field Slash มันก็คือการพ่นน้ำแข็งนั่นเอง ต่อมากับอันดับที่ เจ็ด Deadly Nadder หรือเจ้าพายุหนาม หรือเพลิงเมคา เป็นมังกรที่มีสีสันสวยงามในเรื่องสีของบนตัวมัน แต่หารู้ไหมว่ามันนั้นเป็นมังกรที่ถือได้ว่ามีความอันตรายที่สูงเช่นกัน ทั้งการพ่นไฟที่ร้อนระอุและรุนแรง แม้ว่ามนุษย์นั้นจะมีโล่ออกมาป้องกันไฟของมันก็ตาม ยังสามารถปลิวได้เช่นกัน อีกทั้งตรงหางของมันนั้นยังซ่อนหนามอันแหลมคมเอาไว้ เพื่อไว้ใช้โจมตีศัตรูที่สามารถโจมตีได้ถึง สอง ระยะ ทั้งระยะใกล้และระยะไกล ต่อมากับอันดับที่ หก Whispering Death หรือเจ้ากระซิบสั่งตาย เป็นมังกรที่มีความดุร้ายมากกว่า Monstrous Nightmare ถึงหลายเท่า แม้ว่ามันนั้นมักจะอาศัยอยู่ใต้เงามืดซะส่วนมาก แต่ถ้าได้เจอมันไม่ว่าในถ้ำหรือที่มืดต่างๆ Whispering Death ถือได้ว่าเป็นมังกรที่มีความน่ากลัวอีกตัวหนึ่งเลย ทั้งความสามารถในการขุดเจาะหินหรือพื้นดินด้วยฟันของมันที่มีอยู่หลายชั้น และยังสามารถใช้หนามที่อยู่บริเวณหางของมันสะบัดใส่ศัตรูในรูปแบบเดียวกันกับของ Deadly Nadder ต่อมากับอันดับที่ ห้า Screaming Death หรือพญากระซิบสั่งตาย เป็นนางพญาของเหล่าบรรดามังกรสายพันธุ์ Whispering Death ที่มีความดุร้ายอีกทั้งยังมีความสามารถพ่นไฟหรือลูกไฟที่ติดติดกันได้หลายลูก อีกทั้งยังมีความอึดถึกทนที่ถือได้ว่าหัวชนกับหินสักสิบก้อนก็ยังไม่มึน แถมปลายหางของมันก็ยังมีความสามารถแบบเดียวกันกับของ Whispering Death นั่นเอง แถมพิษที่อยู่ปลายหางของมันยังสามารถทำให้ศัตรูที่โดนสลบได้เพียงชั่วขณะต่อมากับอันดับที่ สี่ นั่นก็คือ Thunder Drum หรือกลองอัศนี เป็นมังกรที่ใช้ความสามารถในการสร้างคลื่นเสียงออกมาโจมตีศัตรู หรือที่เรียกกันว่า Sonic Blast ที่สามารถทำลายสิ่งของต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย และอีกทั้งคลื่นเสียงของมันยังสามารถผลักให้ศัตรูกระเด็นไปไกลเช่นกัน ต่อมากับอันดับที่ สาม นั่นก็คือ Triple Strike เป็นมังกรที่มีความเท่ไปในตัว แถมมันนั้นยังมีหางทั้ง สาม หาง ที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่ไม่เหมือนกัน อีกทั้งยังมีความว่องไว ถือได้ว่าเป็นมังกรที่มีโอกาสชนะ ถ้าได้สู้กับมันในที่แคบ เพราะมันนั้นสามารถใช้ได้ทั้งหางทั้ง สาม หางของมันนั้น และขาหน้าอีกที่เหมือนกับก้างของปู และมันยังสามารถพ่นไฟได้อีกด้วย ถือได้ว่าเป็นมังกรที่มีครบเครื่องครบครันได้มากที่สุด ต่อมากับอันดับที่สอง Scale เป็นมังกรที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน Strike Class ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในมังกรที่มีความสามารถในการใช้ไฟฟ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ แถมนิสัยของมันนั้นยังดุร้ายมากกว่ามังกรตัวไหนๆ อีกทั้งมันยังเป็นมังกรที่ถือได้ว่าบินเร็ว หรืออาจจะบินช้ากว่าเพลิงนิลแต่ก็ถือว่าบินเร็ว แถมมันยังมีความสามารถอีกอันหนึ่งนั่นก็คือการขี่สายฟ้าที่ถือได้ว่ามีความสามารถในการที่จะบินเร็วในชั่วขณะหนึ่ง ตัวของมันนั้นสามารถกักเก็บกระแสไฟฟ้าได้ และยังเอามาใช้ตามร่างกายได้อย่างอิสระตัวต่อมากับอันดับที่ หนึ่ง นั่นก็คือ Night Fury หรือเจ้าเพลิงนิล เป็นมังกรที่พูดได้เลยว่าเปี่ยมไปด้วยความสามารถ ทั้งเรื่องการบิน พลังโจมตี และความสามารถต่างๆ ที่ถือได้ว่าโกงมากๆสำหรับเหล่ามังกร แถม ไอ คิว ของมันนั้นยังฉลาดทะลุชาร์จ พลังการพ่นไฟของมันถือว่ามีความร้อนที่มากกว่ามังกรในสาย Stoker Class ยกเว้นไฟ Worm Queen ส่วนเรื่องของการบินก็มีความเร็วที่ถือได้ว่าตีคู่กับ skill ได้อย่างสูสี ไหนจะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาอีกที่ถือได้ว่าโกงนั่นก็คือการบิน walk หรือการล่องหนนั่นเอง ก็จบไปที่เรียบร้อยผมสำหรับ สิบ มังกรนะฮะที่มีความแข็งแกร่งที่ผมเรียงตามความรู้สึกของผมเองนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดถูกใจด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าผมเรียงอันดับผิดหรือว่าไม่พอใจสำหรับใครหลายๆคน หรือว่าคุณผู้ชมอื่นๆก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ